มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน 8 ความเป็นไปของคดีน้องชมพู่ค่ะ เรียกได้ว่าคดีนี้ที่ต้องจดจำไปชั่วลูกชั่วหลานกันเลยทีเดียวนะคะ กับคดีของน้องชมพู่ที่ขณะนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 3 วันเท่านั้น จะพักคดีไหมหรือว่าจะจบลงด้วยการจับตัวคนร้ายได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาดูว่าระหว่างที่กำลังจับตัวคนร้ายได้มีอะไรเกิดขึ้นที่หมู่บ้านกกอกกันบ้างนะคะ โดยเพจดังเพจหนึ่งได้โพสต์และสรุปเรื่องราวไว้เป็นข้อๆดังต่อไปนี้ 8 ความไปไกลของคดี #น้องชมพู่ คดีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่ได้เดินทางมาถึงจุดที่ไปไกลจากต้นเรื่องมากมายนักนะคะ และกลายเป็นเรียลิตี้รายวันที่หลายคนติดตาม และนี่คือ 8 ความไปไกลของคดีนี้ค่ะ 1. ลุงพลมีแฟนคลับทั่วประเทศ ลุงพลซึ่งเป็นลุงเขยของน้องชมพู่และเป็นคนที่แม่น้องชมพู่เอ่ยปากว่าน่าสงสัยมากที่สุด แต่กลับทำให้ลุงพลได้รับความเห็นใจจากทั่วประเทศ มีคนไปหาที่บ้านเพื่อให้กำลังใจทุกวัน มีคนขอถ่ายรูปขอลายเซ็น มีแฟนคลับมากมาย มีคนทำเพจให้ สื่อทำสกู๊ปต่างๆเกี่ยวกับลุงพล เช่นตอนที่ลุงพลเป็นหนุ่ม ฟุตบอลทีมโปรดของลุงพล ลุงจ่ายตลาดเป็นต้นค่ะ 2. ลุงพลกับชีวิตที่เปลี่ยนไป ชีวิตของลุงพลแล้วก็ครอบครัวมาถึงจุดที่เปลี่ยนนะคะ ด้วยแรงสนับสนุน จากคนที่ติดตามข่าวและเชื่อว่าลุงพลเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ ที่ถูกใส่ความอาทิเช่น มีคนส่งช่างไปสร้างแล้วก็ปรับปรุงบ้านให้ เมื่อบ้านใกล้เสร็จก็มีคนส่งของขวัญขึ้นบ้านใหม่ไปให้ และยังมีคนสั่งดินแล้วก็หินบดไปถมหน้าบ้านให้อีก เพื่อความสะดวกสำหรับคนที่แวะมาให้กำลังใจลุงพลค่ะ คนไทยในเกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และก็เนเธอร์แลนด์ ส่งเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าไปให้จนไม่มีที่วางนะคะ ต้องยกบางส่วนให้ญาติแล้วก็เพื่อนบ้านที่ขาดแคลน มีคนซื้อรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าให้เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าแก่ลุงพล 3. ขอสร้างหนังคดีน้องชมพู่ อุปริยะนักปั้นและผู้จัดการดาราชื่อดังไปขออนุญาตแม่น้องชมพู่เอาคดีนี้มาสร้างหนัง บ้านกกอกเดอะซีรีส์และเปรยว่าอยากให้ลุงพลมาร่วมแสดง แต่ลุงปฏิเสธ บอกว่านี่ไม่ใช่เวลาจะมาเล่นหนัง แม่น้องชมพู่ก็ไม่เห็นด้วยเพราะไม่อยากตอกย้ำความเจ็บปวดค่ะ 4. ทาบทามลุงพลเป็นนักร้อง ก่อนหน้านี้นะคะ สื่อเคยให้ลุงพลร้องเพลง ปรากฏว่าลุงพลร้องเพลงเพราะมากค่ะ ล่าสุดมีค่ายเพลงมาหาลุงพลถึงบ้านเชิญลุงไปร้องเพลง ในงานประจำจังหวัดงานหนึ่งพร้อมทาบทามลุงเป็นนักร้องในสังกัด แต่ป้าแตนภรรยาลุงพลบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ที่จะมาทำเรื่องรื่นเริงค่ะ 5. บ้านกกอกกลายเป็นที่ท่องเที่ยว บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุ กลายเป็นที่ท่องเที่ยวไกลๆที่มีคนต่างพื้นที่เข้าไปที่หมู่บ้านทุกวัน บางกลุ่มถึงกับเหมารถบัสมานะคะ มีทางที่ไปเซลฟี่หน้าบ้านลุงพล บ้านน้องชมพู่ ขอถ่ายรูปคู่ ขอลายเซ็นบุคคลในข่าว รวมทั้ง ไปตามรอยจุดเกิดเหตุค่ะ 6. โอกาสทองของหมอผีและร่างทรงนะคะ บรรดาหมอผีและร่างทรงพากันถือโอกาสใช้คดีน้องชมพู่ โปรโมตตัวเองด้วยการอวดอุตรินะคะ แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สร้างสตอรี่แปลกประหลาดต่างๆ นานา เช่นบางรายนะคะ อมธูปทั้งกำโชว์ค่ะ บางรายอ้างว่าคนร้ายส่งกิ้งกือมาเป็นสายลับระหว่างตนทำพิธี เพื่อที่คนร้ายจะได้รู้ทางหนีทีไล่ได้ค่ะ 7. ดราม่าหมอปลา ตำรวจขอให้หมอปลาเจ้าของฉายานักปราบสัมภเวสีไปที่บ้านกกอก เพื่อช่วยหาหลักฐานจากคำกล่าวอ้างของหมอปลา หมอปลาลงพื้นที่แล้วยืนยันว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ฝ่ายพ่อแม่และก็ญาติน้องชมพู่บางส่วนไม่พอใจติดป้าย บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลาเอาไว้หน้าบ้านนะคะ บอกว่าหมอปลาเข้ามาสร้างความขัดแย้งในพื้นที่และตอกย้ำความเจ็บปวดของคนที่สูญเสียลูก 8. ความคืบหน้าของคดียังไม่มีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ